ครับ สวัสดีครับ คุณพ่อชื่อ
ประผล
นามสกุล
นามสกุลจอมบุญเรือง
ตรงนี้หมู่อะไรครับ
หมู่3
ตำบล
ตำบลป่าแดด
อำเภอ
อำเภอแม่สวย
จังหวัด
จังหวัดเชียงราย
เชียงรายเจ้า
เชียงราย
พ่อเป็นลูกค้าปุ๋ยไม้เอกผมมากี่ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วนะเนี่ยก็มาหว่านปุ๋ยเนี่ย
หว่านปุ๋ยเนี่ย
เนี่ยเอาไปผสมกับปุ๋ยยูเรียครับ อันนี้ไม้เอกเห็นไหมฮะเขารวมกัน นี่นาพ่อใช่ไหมเนี่ยเพิ่งจะหว่านไปเนี่ยนะใช้มา3 ปีแล้วเอ้าดียังไง
โอ้ดี ปอใจมา3 ปีนี้ดีตลอดเลย ปอเนี่ยนาอยู่6 ไร่ 3 งานได้น้ำหนักอยู่ 9,500 กิโล 9,500 กิโลโอ้นี่ว่า ที่เปิ้นก็ที่เปิ้นมาหารก็มาพอกันก็เลยมาสนใจกันนักหนา <laughs> อยากทดลองเหมือนป่อ ก็เลยว่าทดลองพอเต้ยนะถ้ามันดีก็ป่อก็เคยใช้มาตลอด
นี่หาลูกค้าหาลูกค้าให้ได้เยอะเลยเนาะ
หาลูกค้าได้เยอะเลย
มีอะไรจะแนะนำคนที่ไม่เคยใช้อ่ะ
ก็
แนะนำ
ปอบอกให้ว่าให้ทดลองพอถ้ามันบ่ดีก็บ่ต้องใจเนาะบอกเขาละ ที่ปอรับรองว่าปอเคยใจมามันดี
ทุกปี
ทุกปี
3 ปีแล้วนะ
3 ปีผลผลิตนี่ดีตลอด ลูกบ้านใกล้ๆญาตินี่พี่น้องใจกันมันก็กูคนละ ใจเหมือนกันกูคนเลย
ต้นแข็งใบแข็ง
ต้นแข็งใบตั้งดีบ่มีพยาธิ
น้ำหนัก
น้ำหนักดี
ไม่เป็นโรคไหม
ไม่มี
เห็นไหมไม่มีโรคด้วยนะ
ไม่มี
นี่ก็สั่งมาเพิ่งเอามาส่งแล้วก็มาว่านเลยเนาะ
มาว่านเลย สั่งได้บ่กี่วันก็มาว่านนี่ฮะ
<laughs> โอเคก็ส่วนใหญ่คนแถวนี้ถ้าเขาไม่เคยใช้เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องลองฮะ
ต้องลอง
ต้องลองนะ
ต้องลอง
โอเคครับขอบคุณมากๆคุณพ่อ
ครับ
ไปเป็นลูกค้ากันอย่างนี้ตลอดไปนะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ